iMac สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
มาพบกับ M M Together อีกแล้วนะคะ ของขวัญหนูก็มาถึงแล้วนะคะ ในที่สุดก็รอนานมากรอนานกว่า สอง เดือนมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารับ iMac สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
ชโย
คลิป birthday ของมารีนค่ะ ของมาถึงแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะพามารีนมาดูของจริงกันมารับของขวัญที่แม่กับป๊า แล้วก็ทุกๆคนตั้งใจที่จะทำให้กับมารีนในวันเกิดเจ็ดขวบนะคะ ถือคอมพิวเตอร์เพื่อให้มารีนได้เรียนออนไลน์น่าจะเรียนยาวๆเลยเพราะว่าเคสก็ยังเยอะอยู่นะคะ ที่สุราษฎร์ธานีไปแล้วค่ะ ไปกันที่ iStore กัน
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their
มาแล้วค่ะกับ iMac สองพันยี่สิบเอ็ด
iMac เอ็ม วัน ที่มารีนรอคอยนะคะสำหรับ
เต็มแต่ละเดมแต่ละเดม
สำหรับของขวัญวันเกิดเจ็ดขวบของมารีนก็รอเรียกว่าเป็นการรอคอยที่
ยาวนานเหมือนสองปีเลยค่ะ
เพราะอะไรคะเพราะว่ามารีนอยากได้มากใช่ไหม
อยากได้มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมาถึงเดือนกันยาเนี่ย
โอ้ยแค่สองเดือนเองเห็นแล้วถูกใจไหมคะเป็นไงบ้าง
ถูกใจ
นี่นะคะกับการ Minor Change ใหม่นะคะของ Apple นะคะลักษณะเหมือนกับอะไรคะลูกเหมือน iPad เลยนะ
ลักษณะเหมือนเหมือน iPad ขนาดยักษ์
iPad iPad ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะเรียกว่าบางเฉียบมากๆเลยแล้วก็เรียกว่าดีมากๆเหมาะมากคุ้มค่ากับการจ่ายเงินคุ้มค่ากับการรอคอยเรียกว่าแม่คิดว่ามารีนจะใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเลยนะคะจากคอมเครื่องนี้กดปุ่มเปิดเอาเลยค่ะ
เปิดเลย
โอเคเปิดเลย
เปิดเลยเฮ้ย
คีย์บอร์ดนะคะก็ใช้แบบทัชสกรีนนะคะต้องสกรีนลายนิ้วมือของมารีนเองค่ะ เรียกว่า iMac เอ็ม วัน ตัวเนี้ยมันมี minor change หลายๆอย่างเลยแล้วก็ detail ของมันนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบ sound ระบบเสียงนะคะคือดีมาก จะบอกว่าโดดเด่นเรื่องเสียงมากลำโพงคือสามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ เอาค่ะ แล้วก็มาถึงนี่คมชัดมากเลย
เดี๋ยวแม่ถือนี่นะ
เหมือน iPhone เลยโอเคเดี๋ยวแม่ถือนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้สิสีขาวได้ไงนี่ไงต้องอย่างนี้เอาไว้อย่างนี้ไหมไม่
ใช่เลย
อย่างนี้เหรอมารีนไม่ใช่ละมาถือนี่ถือเพื่อ
ไม่เขาถือ
อ๋อเขาถือโอเค ให้แม่ถือคีย์บอร์ด เห็นไหม คือแม่ถือคีย์บอร์ดเพื่อบังแดดอย่างนี้หรอ คืออะไร โปรแกรมนี้นะโปรแกรม Zoom น้องเรียนต้องใช้ทุกวันเลย เรียนทุกๆวันเลยใช้เรียนทุกวันเลยทุกคาบเลยก็เรียกได้ว่าน้องเรียนก็จะได้มีคอมพิวเตอร์ที่หน้าจอ ยี่สิบสี่
แต่
นิ้วเรียกว่าตอบตอบโจทย์ในการเรียน
Two and number one.
Why can I not put a number one here?
Because have one down here now.
Very good. Because it has a number one right here, right? I cannot put the number one. I have to put the number one.
ขอบคุณแม่ ขอบคุณป๊าป๊า ขอบคุณพี่ปุยฝ้ายและก็พี่ที่อยู่ในไอสตูดิโอ
ค่ะ Studio Apple ที่เซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ธานี แล้วก็ขอบคุณลูกค้าอาริกาโตะด้วยค่ะ ที่ช่วยกันอุดหนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลยค่ะ ในเครือของอาริกาโตะนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่
ให้มีเดียขอบคุณหน่อยขอบคุณจ้ะ
เป็นส่วนร่วมนะคะในของขวัญชิ้นนี้ของมารีนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
โอ้ยอย่าขอสิ
ขอบคุณครับมีเดียขอบคุณครับอย่าลืมนะคะ
บายบายอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์และฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะ จะบอกว่าเด็ดมากเลยค่ะ ไม่รู้จะเป็นตัวอะไร ไม่รู้จะเป็นตัวอะไรหรือหรือดารา กูไก่
กูกากูกา
ขึ้นชื่อว่า
เย้ ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะ